สวัสดีค่ะ ตอนนี้เจนนี่และคุณสามีอยู่ที่เมืองสปิทาวประเทศออสเตรียนะคะ เรากำลังจะมาขึ้น cable car หรือว่ากระเช้าไฟฟ้ากันนะคะ เราได้ทำการซื้อตั๋วแล้วนะคะ ราคาในการขึ้น cable car สำหรับ 2 คนและก็หมา 2 ตัวก็คือ 80 ยูโรนะคะ ตอนนี้เราก็ขึ้นกระเช้าไฟฟ้าแล้วค่ะ ถึงข้างบนก็นี่เป็นทางออกของพวกเรานะคะ ก็ออกมาข้างนอกค่ะ ข้างบนนี้จะมีร้านไอศครีม ตรงนี้เป็นร้านไอศครีมนะคะเพื่อนๆ ส่วนสีส้มๆนี้เป็นที่เขาเล่นสกีเนาะ สกีเบนนะคะเขาเรียกนะคะ วิวข้างบนก็จะสวยงามเลยค่ะ ข้างบนนี่หนาวพอสมควรนะคะ ต้องใส่เสื้อแขนยาวค่ะ เพราะเราอยู่บนยอดเขานะคะ อากาศหนาวมากข้างบนนะคะ แต่ข้างล่างคือร้อนนะคะ นี่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนเนาะ เป็นช่วงซัมเมอร์นะคะ เดี๋ยวเจนนี่จะถ่ายให้ดูวิวรอบๆนะคะ ว่าวิวข้างบนเขาจะเป็นยังไงนะคะ นี่คือวิวข้างบนนะคะ เพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้เลย เราก็จะเห็นยอดเขานะคะ เพราะเราอยู่ข้างบนเนาะ ข้างบนเจนนี่ก็ถือว่าโอเค วิวสวยมาก สวยจริงๆค่ะ นี่ซูมให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ ว่าวิวจะประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเจนนี่จะแพนกล้องให้ดูรอบๆนะคะ ว่าข้างบนนี้เป็นยังไงเนาะ นี่เลยค่ะ ข้างบนก็จะเห็นแต่ภูเขานะคะ แล้วก็จะมีอ่างเก็บน้ำนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เจนนี่คิดว่าถ้าเป็นหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆ ถ้าเป็นหิมะตกเนาะ อาจจะเป็นที่เขาเล่นสเก็ตนะคะ เป็นลานน้ำแข็งนะคะ เพื่อนๆสามารถเล่นสเก็ตได้นะคะ ข้างบนนี้นะคะ นี่วิวรอบๆเลยค่ะ สวยงามไหมคะเพื่อน วิวรวมๆก็ถือว่าโอเคมาก ขึ้นมาข้างบนนะคะ นี่แพนกล้องให้ดูทั่วๆเลยค่ะ ให้ดูรอบๆไปเลย ข้างบนนี้ก็จะมีอ่างน้ำเล็กๆด้วยนะคะ เป็นสระน้ำเนาะ เล็กๆนะคะ ข้างบน ถ้ามีหิมะตกเขาคงทำเป็นลานสเก็ตนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นหน้าหนาวเนาะ เพราะลานสเก็ตใหญ่มาก ทำเป็นลานสเก็ตได้เลย เพราะเป็นอ่างน้ำใหญ่นะคะ